อิ่มแล้ววันนี้ นั่งแบบสบายๆนิดหนึ่งนะ FC
เสียดายที่ไม่พูด
ขอนั่งแบบสบายๆหน่อยจะได้ไม่พุงไม่ออก
ยาว ที่ตัดเก่าเลยนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้
อ๋อ
โอเค ชินอนเบิ่งเดี๋ยววันนี้
จบ
กินอิ่มแล้วไง กินอิ่มแล้วก็สบายแล้ว
บายกัน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้ะ ได้นะ ใช่ค่ะ อิ่มแล้ว ไม่ได้แต่งหน้ามาเลย ดีเหมือนกันเนาะยายไม่ได้แต่งหน้า ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ยายไม่ได้เอาที่คาดผมมา เอามาแต่ไว้อยู่ในรถ ไม่ได้ถือลงมาด้วย ที่รัดเขาอยู่ในรถ ไม่ได้เอาลงมาสักอย่าง คิดว่ามาไม่นาน ตอนแรกว่าจะไปตามนัด ที่หมอนัด คิดไปคิดมาไม่ไปแล้ว ก็เลยมานั่งกินข้าว อิ่มและอึดอัด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรนั่น ขอบคุณนะคะ อยู่ค่ะ อยู่ศรีขอรภูมิ ติดตาม อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ยายตามช่องให้ เมื่อกี้ช่องเข้ามา กำลังมีผู้ติดตามเท่าไหร่ เมื่อกี้ยายดูช่องเขา ผู้ติดตามเขากำลัง 38 คน ยายก็เลยบอกวันลงหลายๆคลิปไปเลย วันหนึ่งลงเยอะๆได้ยิ่งดี ยายก็เลยบอกเขาแบบนี้ เขาร้องเพลงเพราะด้วยนะ เขาร้องเพลงเพราะ เข้าไปดูเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกไลค์เลย งามค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่กดไลค์ให้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ยายกินอิ่มแล้วง่วงนอนแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว พรุ่งนี้จะกินยำปูม้า อยากกินยำปูม้า ตรงบ้านระเวียง ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนจ้ะ อิ่มแล้วอึดอัดพี่น้องดู ยายไม่มีเอวแล้ว อ้วน <laughs> อ้วน ติดตามอยู่ ติดตามอยู่ค่ะ วันนี้ได้เสียเงินเยอะ เอาโทรศัพท์ไปทำแล้วก็ได้เสียเงิน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ FC อยากกินอะไรบอกมา วันนี้กินเยอะแล้วนะวันนี้กินเยอะ โอ้วันนี้กินเยอะมาก เข้าสองที่สามที่ เข้าทุกที่กินทุกที่ ร้านกาแฟเข้าสองร้านแล้ว อย่าลืมกดไลค์เข้ามาแล้ว อีกหน่อยก็จะได้นอนดูแล้ว <laughs> จะได้นอนดู เมื่อคืนยายถ่าย ฝนตกแล้วเมฆสวยอะเมื่อคืนอะ สวยมากเลยขนาดทุ่มหนึ่งนะ ยังสวยเลยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย อีกหน่อยก็จะได้นอนดูแล้ว <laughs> จะได้นอนดู เมื่อคืนยายถ่าย ฝนตกแล้วเมฆสวยอะเมื่อคืนอะ สวยมากเลยขนาดทุ่มหนึ่งนะ ยังสวยเลยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย